โอเคครับทุกคนครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Fzx Gamer นะครับในวันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม GTA Morgan City นั่นเองนะฮะโอเคเดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวนะครับผมเป็นกิจกรรมใหม่ของทางเซิร์ฟเวอร์นะครับก็เป็นกิจกรรมสงกรานต์นั่นเองนะครับตามชื่อคลิปปกคลิปเลยนะครับอาจจะลงคลิปช้าหน่อยเพราะว่าผมเพิ่งกลับมาบ้านนะครับอ่าช่วงสงกรานต์ก็ไม่ได้อยู่บ้านก็เลยไม่ได้ลงคลิปนะนี่ต้องขออภัยด้วยนะครับก็ไม่รู้ว่าระยะกิจกรรมเขาเนี่ยมีถึงวันไหนนะครับเนี่ยดูมีการตกแต่ง map เห็นปะตามข้างทางนี่ก็จะมีแบบเป็นถังเล่นน้ำนะครับ กิจกรรมมันน่าจะคืนก่อนหน้านี้นะครับอ่าเป็นช่วงสงกรานต์เนาะแบบใครที่ไม่ได้อยู่บ้านอะไรอย่างงี้นะครับเอ้ยไม่ได้อยู่บ้านอะไรล่ะไม่ได้ออกไปนอกบ้านนะครับไปเล่นสงกรานต์ก็เล่นในเกม จี ที เอ นะครับโอเคก็อย่างแรกนะครับเราก็ขับไปที่ลานกิจกรรมสงกรานต์เลยแล้วกันนะครับผมก็ยังไม่เคยทำเลยนะมือใหม่เลยเดี๋ยวมาทำพร้อมกันนะครับทุกคนโอเคไป let's go ครับ โอเคทุกคนก็เออ <laughs> อยู่ๆรถก็หายมันน่าจะห้ามขี่รถหรือเปล่านะตรงนี้เราก็เข้ามาถึงลานกิจกรรมกันแล้วนะครับอ่าก็น่าจะเป็น safe zone อะไรอย่างงี้เนาะห้ามใครเอารถเข้าไปแบบป่วนอะไรอย่างงี้นะครับก็นี่เลยนะครับด้านหน้ากิจกรรมก็จะเป็นประมาณนี้ครับสีฟ้าสดใสมากเลยนะฮะตกแต่ง map มาได้โคตรสวยโคตรเท่นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราลองเข้าไปในกิจกรรมกันดูนะครับผมอ้าวทำไมมีรถอยู่วะเนี่ย <laughs> ก็บรรยากาศโดยรอบนะครับก็จะเป็นแบบนะเทศกาลสงกรานต์นะครับทุกคนอ่าประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าตรงลานกิจกรรมตรงนู้นนะครับมีอะไรให้เราทำกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยเนาะโอเคอ้าวอ๋อนี่มันเป็นแค่ทางเข้านะครับ <laughs> ไม่น่ามีอะไรนะครับโอเคด้านหน้านั้นมันคืออะไรวะน่ะเดี๋ยวลองไปดูนะครับเหมือนเป็น เอ็น พี ซี ไม่ใช่ เอ็น พี ซี แล้วแม่งเดินได้ด้วยโอ้โหเป็นช่างไง mechanic โทษทีทุกคนผมหลอนไปเองเอาล่ะทุกคนก็กิจกรรมนะครับกดปุ่ม H มาเลยก็ได้นะครับทุกคนแล้วก็ให้เราเลือกไปที่ จี พี เอส นะครับกดไปที่รายชื่อสถานที่นะอาจจะไปเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่ากิจกรรมมันก็เหมือนเหมือนกันในทุกๆรอบนะครับกดไปที่อีเวนต์นั่นแหละนะครับสีเหลืองๆเนี่ยกดไปนะครับก็นี่เลยนะครับพอเรามาที่ลานกิจกรรมแล้วมันก็จะมีรายละเอียดกิจกรรมเนี่ยมีเยอะมากเลยนะครับมีตั้งแต่ก่อเจดีย์ทรายไหว้พระปะแป้งตักบาตรนะครับเอาเป็นว่าเราจะไล่ไปที่ใกล้ๆก่อนแล้วกันนะครับใกล้ๆสุดเลยก็หกสิบเมตรนะครับปะแป้งนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าวิธีการปะแป้งเนี่ยจะปะยังไงนะทุกคนนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมไปเลยดีกว่านะครับโอเคก็วิ่งไปตรงนู้นเลยนะครับทุกคนไป let's go ครับโอเคตรงนี้นะครับที่ปะแป้งโอเคก็ทำยังไงบ้างอ่ะนี่ขึ้นไปเลยโอ้ยมีคนขอปะแป้งกับผมยกเลิกเลย <laughs> ผมขอไปขอปะแป้งกับเขาได้ไหมอ่ะกดปุ่ม N อ๋อคือมันเป็นการส่งคำขอนะครับต้องมีสองคนนะต้องมีเพื่อนถ้าใครไม่มีเพื่อนมาทำไม่ได้นะอ่ะเราขอดูโอเคนี่ไงปะแป้งกันเรียบร้อยอืม <laughs> ปะแขนเลยเมื่อกี้ โอเค ก็เราจะได้ดินสอพองมานะครับ ซ้ายบนมันจะขึ้นเป็นดินสอพองนะครับ อ่าดูดิมีคนจะปะแป้งกับเราหรือเปล่า เราลองลองดูเป็นคนอื่นขอมาบ้างนะครับ อ๋อ ติด delay นะครับ อ๋อ มันทำหลายๆครั้งไม่ได้นะ ต้องติด delay รู้สึก delay ประมาณครึ่งชั่วโมงปะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ นั่นแหละพาเพื่อนมาปะเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะได้ดินสอพองตามที่ต้องการนะครับ ก็คือเหมือนมันเป็นไอเทมไว้สำหรับแลกของนะครับ โอเคอะแต่เราลองมาดูสำหรับจุดอื่นกันบ้างนะครับ อ่า นี่คือผมจะพาทุกคนเนี่ยมาดูของที่เราสามารถไปฟาร์มได้จากกิจกรรมวันสงกรานต์นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ต่อไป ต่อไปก็จะเป็นเอ่อตักบาตรแล้วกันนะครับ ตักบาตร อ่ะ ไปครับ โอเค ตักบาตรจะอยู่ตรงนู้นเลยนะครับ วิ่งไปเลย โอเค เอาเอา <laughs> กระโดดขึ้นไปเฉยเลย โอเคครับ ไปแล้วครับ พี จี แล้วหนึ่ง <laughs> โดนแบนไหมเนี่ย โอเค ทุกคน อ่า อย่าหาทำนะครับ อ่า กิจกรรมทำบุญตักบาตรนะครับ เราก็ไปดูเลยนะครับ มันก็จะมี เอ่อ ให้เราใส่บาตรนะครับ โอเค ใส่อันนี้แล้วกันนะครับผม ปึ๊บ ใส่บาตร อ๋อ กรุณาใส่เงินตามศรัทธานะครับ ขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาท โอเค หนึ่งร้อยหนึ่งบาทนะครับ เนี่ยเขาเรียกว่าใจเกินร้อย เรียบร้อย ใส่บาตรเรียบร้อยแล้ว เราได้อะไรบ้างอะ เอาใส่อีกเหรอ ร้อยหนึ่ง โอเค เดี๋ยวผมลองทำทุกองค์เลยแล้วกันอะ ไม่มั่นใจว่ามันได้อะไรนะครับ <laughs> แต่รู้สึกว่าเราจะเสียตังค์อย่างเดียว โอเค ก็ขั้นต่ำหนึ่งร้อยอะ ไปครับ มีทั้งหมดกี่องค์วะเนี่ย หกเหรอ โอเค มาครับ ใส่รัวๆครับผม ไป อ๋อ นี่ไงคุณได้รับบาตรพระ เดี๋ยวไปขโมยบาตรมันทำไมเนี่ย <laughs> คือมันต้องใส่ให้ครบหกองค์นะครับ หก หก เขาเรียกว่าอะไรว่าหกบาทอะ เออ ก็คือใส่บาตรเรื่อยๆนะครับ ใส่เงิน เออ ทำใส่ปัจจัยนะครับ พอทำได้เสร็จหก หกอันนะครับ มันก็จะได้ เอ่อ บาตรพระมานะครับผม อ่า เอาล่ะ ผมไปไวๆเลยนะครับ คลิปนี้ไม่อยากให้ทุกคนเสียเวลานะครับ เพราะว่าผมมาทำเนี่ยก็สายแล้วนะ <laughs> เกินวันสงกรานต์มาหลายวันแล้วนะครับ โอเค ตักบาตรเรียบร้อยแล้ว ปะแป้งเรียบร้อยแล้ว ก็ยังมีไหว้พระกับเกาะเจดีย์ทราย อ่า ไหว้พระมันใกล้กว่านะ ไปไหว้พระกันเลยนะครับ ไปครับ ตรงนู้นจะมีเป็นพระพุทธรูปนะครับ ไปเลยวิ่งไปเลย อ่า มาถึงแล้วครับผม อุ้ย ทำสวยมากเลยนะครับ โอเค อ่า ต่อ สามสิบ นาทีก็คือ สามสิบ นาทีทำได้ครั้งหนึ่งนะครับ กรอกคำอธิษฐาน เอ่อ คนที่อ่านขอให้รวย แหม ผมอ่านแล้วผมรวยแน่นอน ไปเลยครับ <laughs> โอเค ได้รับพรจากพระนะครับผม โอเค อ่า มีกราบไหว้พระด้วย โอเค อย่างตึง แอนิเมชันไหว้พระ เฮ้ย ตึงจัดนะครับทุกคน เอ้ย <laughs> ผมเพิ่งเห็น อบต.บ้านมอร์แกน ตรงนี้มันไทยมากๆเลยนะครับ เออ ก็สื่อให้เห็นถึงความเป็นไทยนะ ก็เป็นอะไรที่แจ่มแมว โอเค มาครับ น่าจะเหลืออีกอย่างสุดท้ายก็คือเกาะเจดีย์ทรายนะครับ โอเค ไปเลยครับ ตรงนู้นเลย ซึ่งลองเรียกรถดูนะว่ามันเรียกรถได้หรือเปล่า อ๋อ เรียกรถได้นะครับผม ไปเลยครับ อืม ถึงรถจะควันขึ้นก็ไม่เป็นไรครับ มาถึงแล้วครับผม โอเค จอด พี ซี เอ็กซ์ ครับ แล้วก็มาทำการก่อ เจ ดี ไซน์กันเลย กดปุ่ม N นะครับ แต่ผมก่อไม่ได้วะทุกคน เฮ้ย นี่มีคนก่อได้เนี่ย ก่อไงอ่ะ มันต้องกดปุ่ม N เก็บก่อนหรือเปล่า โอเค นี่ไง ปั้นตรงไหนก็ได้ใกล้ๆ เจ ดี ไซน์ เหมือนผมกดปุ่ม N ติดแล้ว เมื่อกี้มันไม่ติดอยู่นะฮะ ไม่รู้ว่ามันเกิดเกิดจากอะไร เอาตรงนี้แล้วกันอะ อ่า นี่ไง ก่อไป ฟึบฟับ ฟึบฟับ อ่า นี่ไง กดปุ่ม N เพื่อก่อ อ๋อ น่าจะยังก่อไม่ได้ ต้องไปเก็บก่อนครับ เหมือนไปเอาทรายมาเพื่อเอามาก่อนะครับทุกคนนะ หยิบทราย อ่า เหมือนการหยิบทรายแล้วก็เริ่มก่อเรื่อยๆนะครับ อันนั้นเราทำฐานไม่ได้แล้ว โอเค ทำฐานได้แล้ว รอบต่อไปเราทำอะไร น่าจะปั้นก่อขึ้นมา โอเค กดนั่งแล้วกันนะ เพื่อความแบบ แหม อ้าว ยืนเฉย <laughs> อันนี้ไม่ใช่มันยืนนะครับ โอเค ไม่เป็นไร อ่ะ ลองก่อดูครับว่าเป็นรูปเป็นร่างหรือยัง อ่า เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว โอเค เดี๋ยวดูว่าต้องก่อกี่ครั้งนะครับ อันนี้ครั้งที่สองแล้ว มาครับ มาเก็บทรายตรงนี้นะครับ กดปุ่ม N ครั้งเดียวแล้วก็วิ่งมาเลยนะครับ ไปก่อครับอีกครั้งหนึ่ง ฟึบ โอเค ก่อไปครับ มีคนมาก่อนเต็มเลยนะครับทุกคน โอเค เรียบร้อยนะครับ อ๋อ แล้วก็เราสามารถกดปุ่ม N เพื่อเก็บได้นะครับ อ่า โอเค กดปุ่ม N เก็บเลยนะครับ อ่า เก็บใช้เวลาเก็บค่อนข้างนานนะ อ่า เรียบร้อยนะครับ ภารกิจเสร็จสิ้นได้รับ เจ ดี ไซน์ บวกหนึ่งนะครับ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูในกระเป๋าเลยดีกว่านะครับทุกคน กดปุ่ม H นะครับ แล้วก็ให้เลือกไปที่นี่เลยนะครับ อีเวนต์กระเป๋ากิจกรรมวันสงกรานต์นะครับ พอเลือกมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ตามนี้เลยนะครับ มีทั้งหมด สี่ อย่างนะ ก็ตามนี้เลยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าของที่ได้คืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมขอขี่ไปดูก่อนนะ ขี่ไปดูด้านในมันน่าจะมีอยู่นะ รายละเอียดบอก ขี่ขึ้นไปเลย มีปะสวัสดีครับ พี่เอาขึ้นมาเฉยเลย
สวัสดีครับพี่
มันเอาของเราฟาร์มของแล้วเราจะไปแลกของที่ไหนอะ
ข้างเนี่ยข้างหลังอะพี่ ข้างๆเนี่ยซ้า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 ยอีกพี่ตรงไปพี่แล้วก็ซ้าย
อะไรอ๋อ
เนี่ยพี่
นี่นี่นี่
เห็น
อ๋อ ขอบคุณมากครับ โอเค ทุกคน มีคนบอกมา <laughs> ขอบคุณมากนะฮะ อ่า โอเค มีจุดแลกของรางวัลอยู่ด้านหลังนะครับ แหม เราก็โง่ซะเหลือเกินนะครับ ไม่รู้นะ เออ ตอนแรกคิดว่าอยู่ด้านใน อ่ะ ก็กดปุ่ม N เลยนะครับ นี่ก็จะมีของตามนี้เลยนะครับ น่าจะเหมือนกันทุกทุกตัวป่ะ แค่ เอ็น พี ซี มันแค่มายืนหล่อๆเฉยๆ อ่า ใช่ใช่ครับ อ่ะ มาดูนะครับว่าของที่เขาให้แลกเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ โอเค อย่างเช่นอันแรกนะ ผมยกตัวอย่าง สองสาม อันพอนะครับ อันนี้เป็นหน้ากากนะครับ ดาบ ทำไมมันเขียนว่าหน้ากากวะ เออ นั่นแหละ ขอดูตัวอย่างก่อนแล้วกันนะครับ อ้าว จะเป็นดาบนะครับ ดาบวันสงกรานต์นะ เป็นดาบไทยๆเลยนะครับเนี่ย เออ โอเค ต่อไปนะครับ อ่ะ ให้ดูอันนี้บ้าง หน้ากาก เจ ดี ไซน์ อ่ะ โอเคนะครับ มาดูกัน แสดงตัวอย่าง อ่า ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ ปิดหัว เดี๋ยวผมขอดูมีห่วงยางเป็ดด้วย ห่วงยางเป็ด อ๋อ น่ารักดีนะครับผมโอเคปืนฉีดน้ำอ่ะอันนี้อันนี้น่าจะเฟี้ยวเลยนี่ปืนฉีดน้ำนี่เท่มากเลยทุกคนเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูของที่ต้องใช้แลกกันบ้างนะครับสมมุตินะสมมุติว่าใครอยากได้เป็นปืนฉีดน้ำแล้วกันนะหลายคนน่าจะอยากได้กันแต่มาดูกันว่ากดแลกนะครับมันจะมีอะไรบ้างนี่นะครับของที่ต้องใช้ก็คือบัตรพระสิบสามนะครับซึ่งเรามีแค่หนึ่งนะอย่างละหนึ่งเพราะว่าเออเราเนี่ยเพิ่งไปทำมาครั้งแรกไงเออซึ่งทุกคนเนี่ยก็ลองไปฟาร์มกันดูนะครับให้ครบสิบสามอันแล้วก็เอ่อ เจ ดี ไซน์ ห้าพรจากพระห้าแล้วก็ดินสอพองสิบห้าและเงินเขียว หนึ่งแสน บาทนะฟาร์มเงินมาแล้วเราก็มาแลกได้ที่นี่เลยนะครับทุกคนหรือว่าใครที่อยากจะได้อย่างอื่นนะครับก็มีนะครับอย่างเช่นห่วงยางนะห่วงยางอ่ะลองดูนะครับอ่าห่วงยางเนี่ยก็จะใช้ของน้อยหน่อยแต่นะครับเราต้องใช้ cash ในการแลกนะครับสองร้อยสิบเก้านะครับอ่าสองร้อยสิบเก้า cash นะ cash ก็ต้องเติมเข้ามาเนาะใครที่อยากจะมาฟาร์มแล้วก็อยากจะมาเล่นในกิจกรรมวันสงกรานต์ก็นะเข้ามาเล่นได้แล้วนะครับในเซิร์ฟเวอร์ Morgan City นะครับผมสำหรับผมวันนี้นะครับก็น่าจะหมดเอ่อเวลาของผมแล้วนะครับ <laughs> หมดเวลา <laughs> ก็คือเอาง่ายๆนะครับผมก็น่าจะจบคลิปไว้เท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับกิจกรรมวันสงกรานต์ของ จี ที เอ Morgan City นะครับก็ยิ่งใหญ่เหมือนเดิมนะครับอีกเช่นเคยนะสำหรับกิจกรรมนะก็ถ้ายังไงนะครับใครอยากให้เล่นอะไรก็คอมเมนต์บอกมาได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับผมและยังไงก็ใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ